บุ๋มปนัดดาฉะสองเพจพาดข่าวคลุมเครือสถานะบิณฑ์ ลั่นอย่าทำลายความรู้สึกดีๆกันเลย งานเข้าอีกแล้วค่ะสำหรับพิธีกรดารามากความสามารถอย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ที่ล่าสุดเจ้าตัวแคปสองเพจพาดหัวข่าวคลุมเครือเรียกยอดไลค์ทำคนเข้าใจผิดว่า ไม่ปิดบังอีกต่อไปสถานะล่าสุดบิณฑ์บุ๋มยอมพูดแล้ว งานนี้บุ๋มปนัดดารีบออกโรงเคลียร์ลั่นอย่าให้ข่าวแบบนี้ทำลายความรู้สึกดีๆกันเลย โดยบุ๋มได้ระบุว่า ไม่ทราบว่าเจตนารมณ์ของสองเพจนี้คืออะไร แต่พี่ท็อปพี่ไทยคือไอดอลของรุ่นพี่ในวงการบันเทิงที่ทำความดี แล้วพี่ทั้งสองเมตตาบุ๋มมาก เรารักและเคารพกันเหมือนพี่น้องในการทำความดี ดังนั้นอย่าให้ข่าวแบบนี้มาทำลายความรู้สึกดีๆกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ